สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่บนMt.Buller แล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่นี่ 3 องศานะคะ แต่พยากรณ์อากาศ 3 องศา แต่ความรู้สึกคือ-10ค่ะ มันจะมีลิฟต์ขึ้นไปข้างบนนะคะ chairlift ที่มันแขวนขึ้นไปข้างบนนะคะ แต่เราคงไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เขาจะเล่นสกีกันนะคะ เราคงไม่อะแค่นี้ก็ยาวแล้วค่ะ ว้ายว้ายหนาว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 เป็นไรไหมโอ้จะไม่ใส่ถุงมือก็ไม่ไหวแล้วใส่สักหน่อยดีกว่า